วิดีโอจะไม่ติดเหลือง
เย้
มี2กรณี มี2ตัวต้องเป็น4กรณีเนาะ
ใช่
4กรณีวิธีการสร้างก็คือจำไว้ดีๆ ต้องเริ่มต้นจาก P กับ Q คอลัมน์ที่1
P P F F
เมื่อกี้เป็น4กรณีใช่ไหมลูกเอาหารด้วย2เหลือ2แปลว่าจะเป็น T T F F ครับแบ่งอย่างนี้เขียนตามนะครับ
เออก็ดีนะไม่เป็นไร
แบ่งอย่างนี้
เข้าใจ
T T F F ต้อง Q ล่ะก็หาร2เป็นทีละ1เขาเนี้ย
ครูครับชีทเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแล้วก็เราก็ไล่ไปเป็นอะไรเอ่ยนิเสธ Q แล้วก็นิเสธ Q และ P ไม่โลกเสร็จปุ๊บอันนี้ก็เป็นนิเสธ Q แล้วนิเสธ Q และ P แบบนี้ครับอ่ะเราก็ดูตารางถ้าใครจำตารางได้ก็จะดีมากใช่ไหมดีมาก
จำไม่ได้
นิเสธคือตรงข้าม Q ก็ดู Q ไง Q ก็ดู Q
ครูวันนี้ครูได้เข้าคาบที่แจนตอนบ่ายไหม
เข้า
เข้า
ต่อมาต่อกันนิเสธ Q คือดูที่ตัวครับอันนี้เป็นจริงนิเสธจริงเป็นเท็จนิเสธเท็จเป็นจริงอันนี้เป็นเท็จอันนี้เป็นจริงแค่นี้เองต่อไปและก็คือดูอะไรครับดูอันนี้และอันนี้โอเคไหม
ทูกับฟอเป็นฟอ
และมันเป็น false อันนี้ล่ะ true false false แล้วก็อะไรครับเอามาแล้วคอลัมน์ติดกันเห็นไหมแล้วกันเป็น true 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 false กันเรื่องตีคอลัมน์เนี่ยหลายคนตีคอลัมน์ผิดมันก็ทำให้เรายุ่งยากในการคำนวณเราจะพยายามตีให้2อันสุดท้ายอ่ะเป็น2ฝั่งเนี้ยโอเคไหมจะได้เทียบกันได้2คอลัมน์สุดท้ายอ่ะเป็น2ก้อนนี้อันนี้เป็น P อันนี้เป็น Q นุกนะแล้วต่อไปก็เป็นนิเสธ P นิเสธ P แล้วก็ตามด้วย P ก็ต่อเมื่อ Q เนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วยนะครับนิเสธ P ก็ต่อเมื่อ Q นี่โอเค ฝั่งนี้ทำอะไรดีก็ให้กำลังใจตัวเองนะลูก นี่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 นะลูกนะ
สุดยอดเลยครับครูครูว่าสวยมาก
โอเค อ่ะให้กำลังใจตัวเองสู้ๆตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ เป็น P ก็ต่อเมื่อ Q แล้วก็ก็ต่อเมื่ออะไรต่อครับ นี้เศษ P ก็ต่อเมื่อ
โอ้
Q นี่นี่ลูก
แล้วทำไมมันยาวอย่างนี้
เอ้าทำไงได้ลูก นี่จืด
ครูเรากลับไปประมาณครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง
อ่ะ มา
สงสาร
นะครับปึ๊บ
สงสารเขา
อย่างนี้
กูก็ไม่ได้ใส่มา
นี่
กูใส่รองเท้าแตะมาจริง
นะลูกนะ
กูก็ใส่รองเท้าแตะมา
จื ดอันนี้โอเค
อันนี้คือกลับบ้านแล้วก็มาใหม่
ปึ๊บ
ใช่
โอเค
คือมึงนั่งระหว่าง
อ่ะ อันนี้ก็เป็น T T F F T F T F ต้องลองทำลูกจะไม่รู้นะว่ามันทำยังไง มันดูเหมือนง่ายแหละแต่ถ้าไม่ทำสักทีมันจะกลายเป็นเรื่องยากครับ นี่ อันนี้ก็เป็นก็ต่อเมื่อก็เป็น T F F T ต่อไปก็เป็น นี่ก็เป็น F T T F เห็นไหมลูกเราสองอันก็ต่อเมื่อกันเป็น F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  ว้า F หมดเลย
นี่
เพราะฉะนั้นถ้าออกข้อสอบว่า ข้อใดถูกหรือผิดอย่างเงี้ย
ถูก
ข้อเนี้ยเป็นข้อ I อย่างเงี้ยเนี้ย
ทำไมถึง
แล้วครูว่ามีค่าความจริงเป็นเท็จเสมออย่างเงี้ย
เนี่ยนะครูทำไมถึงอะไรไอ
ถูกหรือผิดล่ะ เวลาออกข้อสอบไงเหมือนตอน midterm ไหมลูก ข้อต่อไปนี้ก็จะเป็นข้อถูกต้อง A I 1และ I 2ถูกต้องอย่างเงี้ยนึกออกไหม B I ถูก I 2ผิดอย่างเงี้ย C ผิดถูกแล้วก็ D ผิดทั้งคู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วออกอย่างนี้ได้นะครับ
อ๋อ
เทคนิคการแบ่งอันนี้ก็แปดกรณีปึ๊บแบ่งครึ่งด้วยสายตา ก็จะเป็น2ใช่ไหมลูกแบ่งอีกทีเป็น4อย่างนี้ อย่างนี้ ต่อไปแบ่งอีกครั้งก็จะเป็น8ครับ นี่นะ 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 นี่เนี่ยเห็นไหมแล้วเราก็เลือกคอลัมน์ คอลัมน์แรกเป็น P อันที่สองเป็น Q อันที่สามเป็น R แล้วก็จะมาแบบเดิมลูกอันแรกเป็น T กี่ครั้งครับ 4 ครั้งครึ่งหนึ่งก่อน ต่อไปก็ครึ่งของครึ่งก็เป็น T T F F T T F F สุดท้ายก็เป็นสลับกัน โอเค ที่เหลือก็ลองใช้ศาสตร์และศิลป์ในการเขียนซิว่าเราจะตีอีกกี่คอลัมน์ นะครับ เพื่อให้คอลัมน์สุดท้ายเป็น2ก้อนนี้หรือกัน นะครับ ตัวถัดไปนะคอลัมน์ที่4น่าจะเป็นอะไรนะ นิเสธ Q ไหม
P
หรือนิเสธ P ก็ได้นะนิเสธ P ก็ได้นะ
หาได้หมด
ก็ไม่ผิด แล้วก็ตามด้วยอะไรครับ นิเสธ Q แล้วก็ตามด้วย R ก็ต่อเมื่อนิเสธ Q เนาะ
นิเสธ R ก็ต่อเมื่อ
อันนั้นเอาไว้ทีหลัง เพราะว่าเราต้องการให้มันอยู่ใกล้ๆกัน
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็น P แล้ว นิเสธ Q นี่ต้องตีคอลัมน์เพิ่มแล้วนะ นี่ก็นิเสธของ R ก็ต่อเมื่อ นิเสธ P และอันนี้ก็เป็น
เองว่าดูเองไม่
ปึ๊บ อย่างนี้
ครูครับเครื่องหมายสองเครื่องหมายลูกศรสองอันคืออะไรนะ
อะไรนะลูก
เครื่องหมายลูกศรสองทางคืออะไรนะ
ก็ต่อเมื่อ by condition
ดูเองไม่ออกอะ
by conditional
มึงไม่ตีตารางอ่ะ
มันเสียเวลา
มันเสียเวลาแต่ถ้าไม่ตีก็จะเสียคะแนนอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันงง
เออ
นะครับ
เขียนให้ตรงกันพอ
นี่นิเสธ P คือตรงข้ามครับก็เป็น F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  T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  เห็นไหมลูกทันไหมนิเสธ Q ก็คือตรงข้ามเป็น F F T T F F T T อ่ะสมมติที่ครูให้เป็น1 2 3 4 5อันนี้ก็น่าจะเป็น3ก็ต่อเมื่อกับอะไรครับ4ใช่ไหมลูก3ก็ต่อเมื่อกับ4เนี่ย เหลืองนะ ก็ต่อเมื่อกัน นี่เหลืองก็ต่อเมื่อกันก็จะได้อะไรครับ T ก็ต่อเมื่อ F เป็น
F
เป็น F
F อ่ะเดี๋ยวเขียนตัวนี้ก่อน อันนี้ทดให้ก็ต่อเมื่อ F ก็ได้ F นะอันนี้ก็เป็น F ก็ต่อเมื่อ F ได้จริง
อ้าว
อย่าจำสูตรผิดสิ นี่ก็เป็น F จริงจริง F จริง F แบบนี้
ไม่เคย
นะ
เลย แบบนี่
อืม ฮิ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 ขำตลกจังเลย
โอเคไหมครับ
มีใช่ไหม
นี่คือน้ำอะไร คลอโรฟิลล์เหรอ
ต่อไป
คาราฟิล
อันนี้ก็จะเป็น P ก็ต่อเมื่อกับใครครับ P แล้ว
มาแล้ว
P แล้ว นิเสธ Q
พร มียูแททิชชู่
นี่ <laughs> P แล้วนิเสธ Q
นี่
เอาความ
มามา
ฟัง
นี่ก็เป็น
โยนมา
ฮีโร่มาฮีโร่อ่ะของเขา
ขอบคุณค่ะ
โหอันใหญ่ซะด้วย
มิกเร็วคนละเคส โอ้ยขอบคุณค่ะใจ
กินคลอโรฟิล คลอโรฟิล กินยังไงให้หก
มือ มืออยากสังเคราะห์แสงได้
มันไม่ได้หกถามกวินได้กูเปิดมาแล้วมันติดอยู่ตรงฝา
ไม่ระวังเลย หรือเปล่ามั้ง
กูเปิดดีไหม
ไม่
ถ้าเราไม่อยากเขียน full option แบบครูเราเขียนแค่ตัว T F T F ปกติก็ได้หรอกอันนี้ครูเขียนทดเพราะว่าเราจะตามถูก
โอ้ my god
ว่าคืออะไรและถ้าเราเป็น beginner เราควรจะเขียนแบบนี้ นี่ เห็นไหมครับ
มือ ผมมันชราแล้วอะครูมันขยับมากไม่ค่อยได้
จริงแล้ว
จริงจริง
กระดูกกูลั่นทุกข้อสู้ไหม
โอเคแบบนี้
มีแล้วข้อนิ้วกูข้อเข่าข้อศอกข้อทุกอันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
พิเศษจริง
ถ้าอันนี้ครูเรียกว่า6อันนี้เรียกว่า 7อันนี้ก็จะเป็น
คือน้ำอะไรอ่ะ น้ำแอปเปิ้ล
นิเสธของอะไรครับ
จริงเหรอ
แอปเปิ้ล
นิเสธของ6ใช่ไหมลูก นิเสธของ6อันนี้ก็จะเป็น T F T F
อื
T
ม
F
T T
T F T
อ๋อ T T
และสุดท้ายคือเอา2ช่องนี้มาทำรายการ
หรือ
ใส่หรือหลักการง่ายๆถ้ามี T ก็ตอบ T ไปเลย
เอ้ย
T F
ที
T T T
ที
T T T โอ้มี F แค่เคสเดียวเอง นะครับ
ที ทรีมีไลวายซี
อะไรเนี่ย
ในข้อสอบมีให้
ขอโทษได้ไหมล่ะ
เขียนตารางไหม ในข้อสอบ
ข้อสอบ quiz ควรมี แต่ข้อสอบ final ไม่มี นะครับข้อสอบ final ไม่มี นะครับ
กินเวลานี้
อะไร
วิธีการเขียนคือถ้าเป็น2 ประพจน์
ข้อหนึ่งเข้าใจไม่ค่อยง่าย
จำนวนกรณีคือเอา2ยกกำลังประพจน์ลง
โทษ
มี2ตัว2ละ2เป็น4มี3ตัว2ละ3เป็น8มี4ตัวก็จะมีกี่กรณี16กรณีอย่างเงี้ยถ้ามี10ตัวก็จะมี1024กรณีอย่างเงี้ย
1,024
เย
ใช่
่ อันนี้สี่กรณีใช่ไหมครู
การบ้านเบียนกา
ให้ตั้งแต่ต้นเทอมส่งไปภาค
อ๋อ ประมาณ 12
สิบสาม
ทันยิปซี
13
อันนี้เป็น T
13ครึ่งชีวิต
T F F
13เหรอกูหาเลขผิดเลย
T F T F อย่างเงี้ยลูกเห็นไหมที่เหลือลองทำดูเขาเนี้ย
500 F28
P แล้ว Q จะเป็นอะไร Q แล้ว P เป็นอะไร ก็
เป็นทู
และก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยลองดูนะ อ่ะก็จะได้อะไรครับถ้าแล้วเป็น
ขอโทษนะ แม่
จริงเท็จจริงจริงกลับกันเป็น จริงจริงเท็จจริงใส่และเป็น จริงเท็จ
เย่
เท็จจริงก็ต่อเมื่อเป็น จริงเท็จ
ไม่ให้มันเทียบเท้าไม่กู
เท็จจริง สังเกตไหมลูก
นี่ก็ระเบิดดิสัส
สังเกตว่ามันอะไรครับ คู่นี้เป็นไง
เย่
เป็นไง
เหมือนกัน
มันเหมือนกัน
มันเหมือนกันทุกกรณีไหมลูก ถ้าเหมือนกันทุกกรณีนี้ถ้าเป็นจำนวนจริงเราจะเรียกว่าอะไรครับเท่ากับแต่ตรรกศาสตร์ไม่ได้เท่ากับเราจึงใช้คำว่า
สมมูล
สมมูล สมมูลหรือสมมูล equivalent
ใช้คำว่าเทียบเท่าได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะเขาไม่ได้บัญญัติให้ใช้คำว่าเทียบเท่า
ทำไมอ่ะ
ครับ ผมต้องเอาตามเขาเรียกนะ ที่เขาบัญญัติให้ใช้สิผมจะอินดี้ใช้คนเดียวไม่ได้ผมจะเรียกหมาว่าเป็นสิงโตก็ไม่ได้ เพราะเขาบอกให้เรียกว่าเป็นหมา โอเคไหมครับ
แล้วทำไมหน้าเหมือนสิงโตอะครู
มันเป็นไรอ่ะ
เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นงี้เราใช้คำว่าสมมูลครับสัญลักษณ์คือ3ขีดที่พูดก่อนหน้านี้
แกมดีๆไม่
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้คือ P แล้ว Q และ Q แล้ว P สมมูลกับ P ก็ต่อมา Q อันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เขาใช้ชื่อคำว่าอะไรครับ by condition by แปลว่า2 condition คือ P ไป Q condition ใช่ไหมลูก Q ไป P ก็ condition มันต้องมี2 condition เลยเรียกว่า by condition ครับ
อยากจะให้
มันสมมูลกัน
ครับ
โอเค
โอเคครับ
เสร็จแล้ว
เย่
ต่อไปอันนี้สมมูลกันหรือไม่ครับแล้ว ทำดูนะ พักเบรกเดี๋ยวครูวิ่งไปปริ้นให้เพื่อนก่อน
โอเคครับ
ระหว่างใครไม่อยากเบรกก็ลองทำข้อ2ดู สูตรที่เราต้องจำอ่ะแน่ๆคืออันนี้ ควรจำนะข้อ10ควรจำอย่างยิ่งข้อ10ข้อ8 make sense นะข้อ8 9 make sense เนาะพยายามดูดีๆใช่ไหมลูก8 9 make sense ก่อนนี้ก็ make sense นะก็คือกระจายหรือเข้าไปในและได้เหมือนกับ intersection กับ union เห็นไหม
คือถ้ากระจายเข้าไป
กระจายเข้าไปได้
เราต้องกลับสัญลักษณ์ตลอดเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ถามว่าทำไม
แล้วถ้าดึงออกอะครู
ก็เหมือนกันดึงออกก็ต้องกลับเพราะว่าแค่พูดจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายก็เท่ากันเหมือนเดิม นะครับ
อ๋อ
แล้วก็เนี่ยอีกอันหนึ่งที่กระจายข้อ19เลยลูก อีกแล้ว19ถ้าเรากระจายด้านหลังเปลี่ยนไหม กระจายด้านหลังเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
เปลี่ยนนะถ้ากระจายจากด้านหน้าเปลี่ยนไหม
กระจายจากด้านหน้า
ข้อ21อ่ะ
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนหลักการจำไว้ กระจายแล้วเขานะเข้าไปในหรือนะกลับเข้าไปในและนะถ้ากระจายด้านหน้า ถือเป็นเรื่องปกติ เผชิญหน้ากันถือเป็นเรื่องปกติ แทงกันข้างหลังเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกติหรอก โอเคไหมมันก็ต้องกลับ ประมาณนั้นแล้วแต่จะจำเทคนิคการจำกันแล้วแต่เรา ลูกศรคือเป็นมีดไงแทงข้างหลังก็ต้องกลับเครื่องหมาย จากหรือกลายเป็นและจากและกลายเป็นหรือ นะครับ และไอ้เจ้าตรงเนี้ย สมัยแต่ก่อนครูสอนนะนักเรียนพาครูท่องอ่ะไอ้ตัวเนี้ยว่าเป็น ไม่น่าหงายหลัง อันนี้เราจะจำด้วยหรือไม่ก็ได้นะ
อ๋อไม่น่าหงายหลัง
ใช่ ไม่น่าหงายหลัง
หงายหลังหรือหงายหน้า
ไม่น่าหงายหลังก็คือหน้าแล้วหลังไง
ผมกำลัง
ไม่น่าหงายหลัง นึกออกไหม ไม่น่าหงายหลังก็คือนิเสธ P หรือ
อ๋อ
หงายหงายก็มาเป็นหรือ Q แบบเนี้ย ประโยชน์ของมันคืออะไรเอ่ย นี่ถามว่าเนี่ย สมมูลกันหรือไม่
สอง
ถ้าไม่รู้เราต้องทำไงครับ
ใช้สูตร
ตาราง
อ๋อโอเค
8 กรณี หมดเวลาไปอยู่ประมาณ3 นาที เป็นอย่างน้อยแต่ถ้าคนจำสูตรได้เป็นไง
easy
ทำจากอะไรครับ ซ้ายไปขวา left side นะลูก LS left side คืออะไรครับ P แล้ว Q แล้ว R ทำให้กลายเป็นขวาให้ได้ครับ สมมูลกลับเมื่อแก้สูตรหน้าถ้าแทงอ่ะมันจะได้อะไรไม่น่าไงหลังนะ
อือฮึ
หน้าแทงหลังอ่ะก็ไม่น่าไงหลังครับ
นิเศษ P
นิเศษ P
หรือ
หรือ
วงเล็บ
ปึ๊บอันนี้ก็นิเศษ Q หรือ R เห็นไหมลูก
นิเศษ Q หรือ R
ใส่สูตรเลยและหรือเปลี่ยนหมู่ได้
เปลี่ยนสูตร
make sense ได้มาก เขียนลูกหรือกับและเหมือน intersection กับ union อ่ะเปลี่ยนกลุ่มได้เพราะเปลี่ยนมาเป็น นิเศษ P หรือ นิเศษ Q แล้วก็หรือ R ครับแล้วก็นิเศษดึงออกมาได้เครื่องหมายเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
เปลี่ยน เป็นไงไม่น่าไงหลังเป็น
P
หน้า
และ Q วงเล็บหรือ
แล้วหลัง
เออไม่ใช่
นั่นไงจบตรงกันเป๊ะเลยอันนี้คืออะไรครับ
สมมูล
right side นะครับเพราะฉะนั้นก็ตอบจริง แต่ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ก็ไม่จริง นะครับ จดซะ อ่ะเราลองพยายามทดเลขก่อนเนาะพยายามทดก่อนนะ พยายามทดก่อน
โอ้ ZSC
P แล้ว
ไม่ตาม
Q พยายามทดก่อน หรือ R แล้ว S สมมูลกับ นิเสธ P หรือ Q หรือนิเสธ R หรือ S อย่างนี้ก่อน เสร็จปุ๊บ
ถูกโอเค
อยากได้ P กับ R ให้มันอยู่ด้วยกันเอ้ามันหรือหมดเลยนี่ใช่ไหม
ใช่
หรือหมดเลยเพราะฉะนั้นครูเปลี่ยนหมู่เลยลูก นิเสธ P หรือนิเสธ R หรือ Q หรือ S ตะหงิดว่ามันจะไม่เลยอะเพราะว่านี่มันได้อะไรครับ
มันได้ครู
P แล้วนิเสธ R หรือ
ครูเราดึงนิเสธออกก่อน
ถ้าดึงนิเสธออกมันจะเป็นและ หรือ Q หรือ S เพราะมันก็จะได้อะไรครับ
เออมันไม่ได้
นี้มันได้ P และ R
ดู
แล้ว Q หรือ S ซึ่งมันเกิดปัญหาตรงนี้ P และ R กับ P แล้ว R มันเป็นไง
ไม่สม
มันไม่สมมูลกัน
ครับ
แต่เราจะทดแบบนี้แล้วตอบว่ามันไม่สมมูลกันไม่ได้
อ่าฮะ
เพราะวิธีแบบนี้คือเราสร้างขึ้นมาเพื่อตอบว่ามันสมมูล
อ่า
แต่ถ้ามันไม่สมมูลต้องตอบแบบอื่น
อ่า
ตอบแบบไหน ตอบแบบพิจารณา ทำให้ซ้ายเป็นจริงขวาเป็นเท็จหรือซ้ายเป็นเท็จขวาเป็นจริงก็ได้ อ่ะเลือกเคสแล้ว อ่ะพิจารณา P เป็น จริง R เป็นจริง แล้วก็ Q เป็นเท็จ S เป็นเท็จ ใช่ไหมลูกจะได้อะไรครับ P แล้ว Q หรือ R แล้ว S เป็นอะไรเอ่ย เป็น จริงหรือ จริง ใช่ไหมลูก P แล้ว Q ก็ต้องเป็นเท็จสิ เท็จหรือ เท็จ ใช่ไหม
เท็จหรือเท็จใช่ไหมครูเป็นแต่จริงหรือจริงหรือเท็จ
P เป็น ใช่ไหมลูกเท็จหรือเท็จก็เป็นเท็จเอ้าขวาก็เท็จเราเลือกผิดนี่เราต้องเลือกใหม่
อ่า
เลือก P เป็นอะไรครับ
จริงเป็นจริงครับ
ถ้า P เป็นจริง R เป็น เท็จ แล้วอันนี้ครูกำลังจะให้มันให้ขวาเป็นจริงนะ ให้ซ้ายมันเป็นเท็จ P จริง R เท็จแล้วก็ R โอเค แบบถ้าแบบนี้ครูจะได้อะไรครับซ้ายเป็นจริงแล้วนะเนี่ย ใช่ไหม P จริง Q จริงP จริง Q จริงจะได้เป็นอะไรครับ ก็เป็นจริง หรือจริงก็เป็นจริง P จริง Q เท็จ R ไม่ลูก อ่ะเลือกเร็ว อันนี้ก็เป็นจริงใช่ไหมลูกถ้าครูทำอย่างนี้แล้วฝั่งขวาล่ะ P และ R เป็น เท็จ เฮ้ยครูอยากได้ ฝั่งหนึ่งจริงฝั่งหนึ่งเท็จอ่ะ
ฝั่งหนึ่งจริงฝั่งหนึ่งเท็จ
มันเป็นจริงทั้งคู่ไม่ได้ถ้ามันไม่สามารถทำได้แปลว่ามันสมมูลกัน แต่จัดรูปแล้วมันไม่สมมูลกันเอาให้มันต่างกันนะลูก
P เป็น
P เป็น
P เป็นจริง
จริง
R เป็นเท็จ
P เป็นเท็จ R เป็น
จริง
จริง P เป็นเท็จ ถ้า P เป็นเท็จ R เป็นจริงอ่ะถ้า P เป็นเท็จ R เป็นจริงฝั่งขวาจะเป็นจริงจริงเสมอ บีบให้ฝั่งซ้ายมันเป็นเท็จแล้ว โอ้โหฝั่งซ้ายเป็นเท็จไม่ได้สิถ้า P เป็นเท็จอ่ะ
P ต้องเป็นจริง
เขียนอะไรวะเนี่ย
P ถ้า P เป็นเท็จมันเป็นจริงเสมอ ถ้า P เป็นจริง P เป็นจริง อ่ะ
R ก็เป็นจริง
R เป็นจริง R เป็นจริง Q เป็นจริง S เป็นเท็จ
อีกทูอีกทีนึง
พูดอะไรคอสลิด
จะได้อะไรครับ Q เป็นเท็จ S เป็นเท็จได้ไหม
ลองดูไหมครู
Q เป็นเท็จ S เป็นเท็จอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ อย่างนี้ได้ไหม ถ้าเป็นอย่างนี้ P แล้ว Q เป็นอะไรครับ
P แล้ว Q เป็นเท็จ
เท็จหรือ
หรือเท็จ
ก็เป็นเท็จใช่ไหมลูกก็เป็นเท็จถูกต้องไหม
ใช่
และก็P และ R แล้ว Q หรือ S อ่ะจะเป็นอะไรครับ
เป็นจริง
P และ R ก็เป็น
P และ R เป็นจริง
จริง
อุ้ยมันก็เป็นเท็จ
เออนั่นน่ะสิ
ตารางค่าความจริงไม่ครู
หรือว่ามันสมมูลกันน่ะ
มันไม่สมมูลสิ อืม
หรือว่าสมมูลกันน่ะ เฮ้ยเจอแล้ว F ทั้ง4ตัว
อืม
F ทั้ง4ตัวใช่
เอฟหมดเลย
F ทั้ง4ตัว อันนี้ก็จะเป็นจริง หรือจริงก็เป็นจริงแต่ฝั่งนี้จะเป็นอะไรครับ เป็นจริงแล้วอะไรครับเท็จก็เป็นเท็จเฮ้ย
เอ
เฮ้ย
แล้วก็อีกอันหนึงเป็น
อันเดียวพอ เพราะว่าเวลาทำไมต้องอันเดียวพอครับเพราะว่าเวลาที่เราบอกเป็นเท็จอ่ะแค่เดียวพอ
ก็แค่เดียว
บอกว่าในห้องเนี้ยใส่ชุดพละหมดทุกคนนะเจอคนเดียวจบเลย
อ๋อ
ผิดแน่นอนประโยคคำเมื่อกี้ใช่ไหมลูกอารมณ์อย่างนี้ครับ นี่สุดยอด
แม่งตีตารางทุกอันละ
นี่ เอ้าทำไมเมื่อกี้อะไรบัง
น่าจะมีกรณีเดียวไหม
เมื่อกี้อะไรมันบังตาครูมองไม่เห็น F ทั้งหมดว่ะ ครูว่าครูเช็คสงสัยครูเผลอ
ก็ครูไม่ได้เช็คผมไม่คิดว่าครูพูดว่า F ทั้งหมด
ใช่ไหมครูเผลอตรงนี้เคสนี้ครูเผลอ นะครับเพราะฉะนั้นก็ตอบเพราะฉะนั้นก็ไม่สมมูลนะครับ
มันไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นนะครูไอตีตารางถ้าเราทำไม่เรียบร้อย
ใช่
ถ้าทำให้เรียบร้อยมันจะนานกว่านั้น
ยังไม่ใช้กระดาษปะ
อ่ะ 17เอ้ยข้อ7ครับลองทำดูที่ทำได้ไหม
ไม่ รู้ไหมว่าอะไร
ข้อนี้ทำไงหลักการคือ
ไม่รู้ว่ารู้
ใช้สูตรสมมูลเราจะเอาแต่ละข้อไปเช็คโอ้ตาย
อืม
เอาแต่ละข้อไปใส่ตารางตายเหมือนกันก็ใช้สูตรสมมูลโดยการเริ่มจากอะไรครับ โจทย์ จุดสูตรสมมูล เช็คทีละอันได้ไหมก็ก้อนนี้ดึงตัวร่วมได้หรือเปล่า
R หรือมันก็จะได้เป็น R หรือ S
S และนิเสธ S แล้ว S และนิเสธ S ได้อะไร
ได้ S ได้ S ได้ R ได้ R ได้ R
ได้ F เพราะได้ R หรือ F ก็เลยได้ R ก้อนหลังเป็น R สบายเลยคราวนี้ เห็นปะ
ขอก้อนหลังใหม่
ก็ดึงตัวร่วมมาลูก
อือฮึอ๋อโอเค
ดึงตัวร่วม
เราไงเราไปไงต่อคือ
เสร็จปุ๊บก็แล้วตัวหน้าก็ใช้อะไรครับแจกแจง
อ่าโอเค
ลองทำเองต่อตัวหน้าใช้แจกแจง
อะไรแน่เลยโอเค
กลับมาตรงนี้กระจายนิเสธ P เข้าไปเลยครับ
อืม
เป็น
P หรือ
นิเศษ P และ
นิเสธ P และ
นิเศษ Q
นิเสธ Q หรือ
หรือนิเศษ
P P หรือนิเสธ P เป็น
True
true true และอะไรก็ได้
นิ
เป็น
อันนั้น
ได้แค่นั้นอะ
โอเคก็ดึงนิเสธออกก็เหลือเป็น
นิเศษ Q
P และ
และ P
Q ใช่ไหมเราดึงนิเสธออก โอเคไหม
ครับ
อ่ะ ไม่ดึงออกดีกว่าเพราะถ้าดึงออกมันจะไม่ได้ตัวเลือกตอนนี้มีแนวโน้ม ไม่คอควายก็ งองูหรือเปล่า หรือว่าไม่มีสักอัน หรือเราต้อง ตารางไม่เอา นิเสธ Q หรือนิเสธ P ครับสุดท้ายก็จะเหลืออะไรครับ นิเสธ Q หรือ นิเสธ P แล้ว นี่ไง ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นถ้าดึงนิเสธออกจะกลายเป็นอะไรครับ
นิเสธคิวและ
Q และ P
แล้ว R
ก็จะเป็นหรือ R ใช่ไหมลูก
อ๋อโอเคเลย
อ๋อ ว้าได้แล้วคำตอบคือข้
ข้อสอง
อควาย
ข้อสามใช่
ก็เป็น P หรือ R และ Q หรือ R นะลูกนะก็จบเรียบร้อย อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น P และ Q ก็ยังได้เลยนะเพราะว่าและสลับที่กันได้ครับ